สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดห้างแก้วซอยห้าบ่อวินนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับลานกว้างนะครับ ชุดนี้แปดคูณแปดนะครับเอามาเริ่มต้นนะครับกับลานกว้างนะครับกับตลาดนะครับเดี๋ยวตัวเบรกเราจะไว้ด้านล่างนะครับเช็คตัวนี้ก็เช็คเรื่องไมค์นะครับ ไมค์ก็จะมีอยู่สองไมค์นะครับเราแถมให้อยู่แล้วนะครับลูกค้า เช็คทดสอบทดสอบ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบ ร้อยเมตรนะครับเรื่องไมค์เดี๋ยวผมจะเดินให้ถึงถนนนะครับ เช็คเช็คทดสอบทดสอบเฮ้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  โอ้โห โค้งแล้วเช็คทดสอบยังไงนะครับแวะเข้ามานะครับตลาดห้างแก้วนะครับอยู่บ่อวินนะครับซอยห้า นะครับ ลานกว้างๆนะครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี้นะครับดู YouTube นะครับช่องคนยโสกับของไทยสะเทือนนะครับเข้ามากันได้นะครับ เช็คเช็คโอเคนะครับเรื่องไมค์นะครับยาวๆเลยนะครับ เข้ามาก็จะเจอนะครับเตรียมพบกับหางแก้วซอยห้าสนุกเกอร์ครับนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นโต๊ะสนุกเกอร์นะครับด้านด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเครื่องเสียงเราน่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเสียงที่นี่ โอเคนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ ศูนย์เก้าสามหนึ่งเจ็ดแปดหกแปดสี่เดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยตั้งกันเสร็จเรียบร้อยนะครับสัมภาษณ์เลยดีกว่านะครับเสียงที่ออกมานะครับ ถูกใจนะครับกับเจ้าของตลาดนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ่อวินนะครับเดี๋ยวหาเจ้าของตลาดก่อนนะครับ ขอสัมภาษณ์โอเคนะครับเสียงถูกใจนะครับพี่
ถูกใจครับถูกใจครับ
โอเคขอบคุณมากครับฝากด้วยนะครับตลาดอะไรนะครับพี่
ตลาดห้างแก้วซอยห้าครับผม
ตลาดห้างแก้วซอยห้านะครับบ่อวินนะครับ
ครับผม
เห็นหน้าพี่เขาหล่อๆย้ำไว้เลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
เหลือเพียงตัวฉัน
สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พศทุกคนนะครับวันนี้เราติดตั้งกันเสร็จนะครับที่ตลาดบ่อวินนะครับ ตลาดอะไรนะครับตรงนี้ ตลาดห้างแก้วซอยห้านะครับบ่อวินนะครับชุดนี้แปดคูณแปดนะครับตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับปกติตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับวันนี้เราเอาโปรโมชั่นก่อนสงกรานต์ครับอีกสิบชุดนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนหากคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแค่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที บ่เห็นดอกบ่เป็นหยัง อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องาน เต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเมืองก็งามตามหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาคี
ตัวนี้เบสสิบห้านะครับแปดใบแล้วก็กลางสิบสองนิ้วนะครับแปดใบนะครับ
เป็นบุญที่ลูกได้มา
power สี่ตัวนะครับผม
ตั้งนะโมสามจบ
แล้วก็จะมีไมค์ลอยคู่นะครับ
ต่อด้วยคาถา
แล้วก็ปลั๊กโหลดไฟนะครับ
บูชา หลวงพ่อ
มิกเซอร์นะครับแปดช่องไมค์เอฟเฟกต์แท้นะครับตัวนี้
ที่มนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลพันล้าน
ครับผมพร้อมเปิดนะครับ พร้อมขายนะครับ
ที่ข้อมือขวา
ใครเร็วใครได้นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ปัดเป่าความจน
รวมส่งนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ
พ่อช่วยดล
ขอบคุณครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ
ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะทิทาน
ขอบคุณครับ
ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนที่พ้นความสวยฐานะที่ยังล้มป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้ทาง สัพพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัพปโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเมสาธุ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  ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ ที่มนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสุขเลนพันล้านที่ข้อมือขวา